โอ้สวัสดีครับวันนี้เรามากันที่ ห้วยไม้แก่น น้ำตกหนานโจร น้ำตกหนานโจร ตั้งอยู่หลังโรงเรียนบ้านห้วยไม้แก่นเนี่ยซอยนี้เลยครับ อืม แต่ต้องเดินขึ้นมาเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ โอ้เสียงน้ำ โอ้มีสวนทุเรียนด้วยอ่ะ
ไปได้อีกนี่ ไม่เอา
น้ำตกหนานโจรอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ข้างบนน่าจะมีน้ำตกสวยๆนะ น้ำใสมาก
ชนเท่า
อ่าข้างบนนี่ธรรมชาติแล้วนะ
นี่
สวนสวนด้วยสวนทุเรียนเยอะเลย น้ำตกหนานโจรบ้านห้วยไม้แก่น ทุเรียนกำลังงามเลย อ่านี่ท่อน้ำ อ่าที่ชาวบ้านต่อไปทำการเกษตร น้ำตกห้วยไม้แก่นครับห้วยไม้แก่น น้ำตกหนานโจรครับ อ่า อ่าพบน้ำแล้วเล่นกันเลยเล่นกันเลย
สบาย
โอ้ลงไปตรงนั้นเลยที่ น้ำใสๆเนาะ
แล้ว ลงมา โอ้
โอ้ยลื่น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 
ย สบาย พูดลงมาเลยสบาย
โอ้มีเสียงน้ำลำธาร
พูดมาลงจับ
สบายใจฟังแล้วรื่นหู เสียงธรรมชาติ เราอยู่กันที่ห้วยไม้แก่นครับ นี่หมู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้หมู่ที่แปดหรือเปล่า หลังโรงเรียนห้วยไม้แก่นครับ อีกฝั่งนู้นก็เป็นเขารามโรมเหมือนกันนะครับ อ่า มอเตอร์ไซค์มาได้ครับแต่รถยนต์มาไม่ถึงครับเดินมา ตรงนี้นะครับ เย็นไหมครับเย็นไหมครับ
ดำเลย
ดำหัวเลยครับดำหัวเลยครับดำหัวเลย
ดำเลยดำดำ ดำให้เลย
โอ้ดำไม่มิดเลยดำไม่มิดเลย
ฮะ
หัวไม่เปียกเตี้ย
น้ำข้าวมูแก น้ำข้าวมู ไอ้พวกมาล่าตรงนี้เลยควรสบาย
ธรรมชาติกับปูกับต้วน สบายกับ ใครๆกับอีจ้าอยู่ส่วนอยู่บนนี้ แต่ต้องขยันกันจริงๆกับขยันเดิน โอ้ทุเรียนส่วนนี้สวยมากๆครับ อายุประมาณห้าหกเจ็ดปีครับอืมแต่จันทร์รักนิดกับมังคุดก็มีครับ อืม เห็นแล้วอิจฉาเจ้าสวนเลยบรรยากาศธรรมชาติ
ไม่เอา
ที่ห้วยไม้แก่นครับห้วยไม้แก่นซิตี้ตำบลร่อนพิบูลนครศรีธรรมราช
น้ำน้ำน้ำขึ้นไหม
โอ้ถึงจะเล็กแต่ก็ใส
โอ้ขึ้นมาอีกนี่
โอ้สปา
โอ้มีมารับแล้วนะโอ้ โอ้มีมารับแล้ว ตรงนี้ นี่โอ้เรามีมารับแล้ว
โอ้หินรับมีดเหรอ
ยิง ยิงอะไร
ว้าว ขออนุญาตเจ้าของที่ด้วยนะครับ อืม สวยครับสวย อืม สวยงามเลยแต่งแต่งแขนงเรียบร้อยแล้ว กิ่งสูงสูงเลย อ่าสวนทุเรียนบ้านห้วยไม้แก่น ปีนี้จะรับซื้อทุเรียนอีกไหมไม่รู้นะ อ่านี่ข้างบนเป็นสวนนี่เป็นท่อน้ำตรงนั้นเป็นน้ำตกหน้าตำหนำมาจากหลังตรงนี้ ใช้แผงโซล่าเซลล์และที่ร้านช่างขาวเรามีทุกขนาด แผงใหญ่ชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จไวแดดออกชาร์จไว
จับมันนี่ไว้ไหม เยอะ
อ่านี่มาติน
ดูหลังน้ำ
อีกจุดหนึ่ง เย็นไหมครับเย็นกันไหม
เย็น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 
เย็นมากไหม
เย็นมากครับ
อืม
แถมก็ยังลึกด้วยนะครับตรงนู้นครับ
อืม นี่สวนสวยครับนี่เป็นเนินคอนกรีตนะครับ ใช้สำหรับขับขี่มอเตอร์ไซค์ ขึ้นสวนนะครับ โอ้ชันเลย สวนนี้ก็สวย ขอชมหน่อยครับ ว้าว เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย กำลังงามเลย เดินมาชมสวนนะ นี่ครับกระต๊อบ กระต๊อบกระต๊อบ โอ้นี่ครับขึ้นมาข้างบนครับสวนทุเรียน อยู่กับธรรมชาติ หอมเหมือนกันนะ ขออนุญาตเจ้าของสวนด้วยนะครับ สงสัยวันนี้จะไม่ขึ้นมานะ
ไม่นะถ้าไปเอาเชือกไปแล้ว
มันลื่นครับ
นี่ก็มีหนังขึ้นมานี่
มาสัมผัสธรรมชาติกัน ออกกำลังกายไปในตัวด้วย บริหารปอด ที่บ้านห้วยไม้แก่นครับ บ้านห้วยไม้แก่นตำบลร่อนพิบูลอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับที่นี่ครับผม และตัดทุเรียนนี่ ทุเรียนหล่นลงพื้นนี่เรียบร้อยเลยกลิ้งลงไป อยู่ข้างล่างเลย สวยครับสวย น้ำลังน้อย ลังกามุงจาก
หาเองไม่ได้
คุดยอดยอดแห้งยอดเป็นสนิมนะ สงสัยจะโดนเพี้ยไฟ เพี้ยไฟเพี้ยไฟ
ลงมา
เดินลงกันดูสิ ได้กี่เงือแล้วบริหารปอด บริหารปอด นู่นลงมาจากข้างล่างนู่น
พ่อหลังชายเดินมาเลย
อ๋อมาออกกำลังกายกัน
ออกกำลังกายลงยอดเขา
เดินขึ้นเขา
ลงยอดเขา
นายพีกับนายภูมิสองคน เป็นยังไงครับพี่พีมเหนื่อยไหมครับ
ไม่
ไม่เหนื่อยเลย อ๋อเดินลงกันไป เบรกให้ดีๆ เอ้าเบรกไม่อยู่
ถ้าพี่พิมพ์กุ้งมาก็ชิบหายแล้วนะครับ
โอ้ย
เอ้าทำไมช่างขาวไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
มันลื่น
ทำไมผมไม่เลื่อน
นี่มีทำขนำรักหลังติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์มันสบายเลย มีไฟฟ้าใช้ โอ้แต่คลื่นโทรศัพท์ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะเราไม่ได้ดู อ่าลงมาถึงแล้วครับ จากบนสวน
มาเล่นอะต๊อกกี้ ฮะใส่เงินอะต๊อก
อ่าอีกรอบสองครับรอบสอง อย่าลืมนะครับ ดูคลิปเราแล้วก็สนับสนุนร้านเราด้วยนะครับช่างขาวดาวเทียมสามร้อยกล้านะครับ สี่แยกสามร้อยกล้าครับมี ตอนนี้เรามี แผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับชุดนอนสวนนอนนานะครับจานดาวเทียมกล้องวงจรปิดครับรับซ่อมเครื่องซักผ้าทีวีรับซ่อมล้างแอร์บ้าน ครบวงจรนะครับติดตั้งกันนะครับ อย่าลืมนะครับ มา สนับสนุนเรากันได้นะครับ เรา ติดตั้งจานดาวเทียมนะครับเสร็จเราก็ขึ้นมานะครับวันนี้บ้านห้วยไม้แก่นนะครับ อ๋อเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะ เราเล่นกันเย็นแล้ว
นี่อะไรกันเดี๋ยวนี่อะไรกันเดี๋ยวนี่ดึงออกก่อน
จะกลับกันหรือยังเนี่ย ทางมอไซค์นะเนี่ยทางมอไซค์
เนี่ยทางตรงนี้ทางหมอไซค์ ใช่ใช่
นี่ก็น่าจะเป็นสวน ในสุดแล้วนะสวนในสุด ของบ้านห้วยไม้แก่นนะซอยห้วยไม้แก่น โอ้นี่มันลูกอะไรเนี่ยพระเจ้าจอร์จ ลูกเนียงยักษ์
ฮะว้าว
ใช่หรือเปล่าวะ
ไม่มี
ลูกสะบ้า ลูกแทรก เออ น่าจะเป็นลูกสะบ้าหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะใช่นะ
ลูกสะบ้าใช่
นี่เหรอลูกสะบ้าใช่หรือเปล่าอ่ะ
นี่ไงเจออีกลูก
ใช่หรือเปล่าจอร์จ
ปลาปลาน้ำดีกว่า
เออน่าจะใช่นะ เออเดินทางกันต่อกลับกันแล้ว
เฮ้ยเจอขวด
เดี๋ยววันหลังเราจะไปซอยอ่าวนกร้องกันอีกนะถ้ามีงานแถวนู้นนะ
เอ้า
มีติดตั้งโซลาร์เซลล์ติดตั้งจาน
ตัวเปียกหมดแล้วยังกินข้าวได้อีกเหรอ เออตัวเปียกหมดเหรอ
อ๋อกลับไปกินข้าวบ้านสิ
เออ เฮ้ยนี่เจอตาปูอืม
นี่สวนอีกสวนหนึ่ง
ตาปูตา เลย ตัวเต็มน้ำตะเกียบ ไหนอะต้นตะเคียน อะไร ไม่ไปอยู่ แม่งมาอยู่กับต้นมะพร้าวดิ ร่อนดีไหม เขาให้รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นอย่างเดียว ให้รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ดีฮะ รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้
อนุได้ฉีดยังอนุ
นอนนอน
โอ้จะฉีดแล้วจะฉีดแล้ว เดี๋ยวเราจบโอ้ไหนอะ จบคลิปนี้กันก่อนเนาะส่งท้ายกันหน่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะครับสนับสนุนช่องเราครับอุดหนุนร้านขาวดาวเทียมนะครับจานดาวเทียมกล้องวงจรปิด แอร์บ้านโซลาร์เซลล์นะครับ
บอกบอกเบอร์ด้วยนะครับช่างขาวบอกเบอร์บอกเบอร์
ซ่อมบ้านอ่ะไม่ใช่ครับซ่อม ซ่อมบ้านไม่ใช่นะครับซ่อมแอร์ซ่อม
บอกเบอร์ด้วยนะครับช่างขาว
ล้างแอร์บ้านนะครับครบวงจรครับ
บอกเบอร์ด้วย
สวัสดีครับ